ดูดวงประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของคนทั้ง เจ็ด วัน วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนดูดวงทุกท่าน วันพฤหัสแบบนี้ เรามาเช็คดวงกันดีกว่าค่ะว่าดวงใครจะรุ่งหรือว่าดวงใครจะร่วง เพื่อที่ว่าเราจะได้รับมือกับปัญหาต่างๆได้อย่างทันท่วงที ซึ่งดวงวันนี้ของแต่ละคนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เราไปติดตามกันได้เลยค่ะ หนึ่ง ดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ สำหรับดวงโดยทั่วไปของคนที่เกิดวันจันทร์ ในวันนี้คุณอาจจะต้องเจอกับปัญหาและความกดดันเข้ามาในชีวิต หรืออาจจะมีเรื่องไม่เป็นไปตามที่ต้องการอยู่บ้าง แต่ยังไงก็ตามคนที่เกิดวันจันทร์ก็อย่าเพิ่งหมดกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆไปซะก่อนนะคะ เพราะโดยมากแล้วชีวิตของคนที่เกิดวันจันทร์ในวันนี้มักจะเป็นแบบต้นร้ายปลายดีค่ะ คือคุณนั้นอาจจะต้องพบเจอกับเรื่องราวร้ายๆ หรือปัญหาที่ไม่ค่อยลงตัวเข้ามาซะก่อนถึงจะต้องเจอเรื่องราวดีๆได้ในภายหลังค่ะ ส่วนเรื่องของการงาน ดวงทางการงานในวันนี้ของคุณ คนที่เกิดวันจันทร์อาจจะต้องมีเรื่องให้รับผิดชอบค่อนข้างมาก หรือไม่ก็อาจจะต้องจัดการปัญหาหลายๆอย่าง ซึ่งส่วนใหญ่ก็ยังไม่ค่อยมีทีท่าที่จะลงตัวมากนัก แถมบางคนเองก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะเกิดความขัดแย้ง หรือว่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงานในเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันได้อีกต่างหากค่ะ ยังไงก็ตามก็ขอให้คนที่เกิดวันจันทร์นั้น พยายามอดทนและจัดการงานของคุณเอาไว้ให้ดีค่ะ เพราะถึงแม้คุณจะต้องเจอกับปัญหาความวุ่นวายใจในวันนี้ไปบ้าง แต่สุดท้ายเมื่อปัญหาทุกอย่างคลี่คลายลง บางทีผลงานที่คุณทำก็จะช่วยให้คุณนั้นก้าวหน้าหรือได้รับการยอมรับเป็นวงกว้างในอนาคตก็เป็นได้ค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ สำหรับดวงทางการเงินของคนที่เกิดวันจันทร์นั้น วันนี้ยังไม่ค่อยเหมาะในเรื่องของการใช้จ่ายหรือการลงทุนอะไรที่ใหญ่โตมากนัก เพราะว่าอาจจะมีปัญหาขาดทุนหรือได้กำไรน้อยกว่าที่คาดไว้ รวมไปถึงบางรายเองก็อาจจะต้องมีปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและคนในครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ดังนั้นจะใช้เงินทำอะไรก็ตามในวันนี้ อาจจะต้องคิดให้รอบคอบเอาไว้ให้มาก เพื่อจะได้ป้องกันปัญหาในเรื่องของการเงินที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตค่ะ และเรื่องของความรัก ดวงความรักของคนโสดชาววันจันทร์ อาจจะได้พบเจอความรักที่มาจากการอุปถัมภ์ช่วยเหลือกัน หรือไม่ก็อาจจะต้องผ่านความทุกข์ยากลำบากเสียก่อนถึงจะได้พบเจอความรักเข้ามาในชีวิตค่ะ ส่วนคนมีคู่นั้น วันนี้ความสัมพันธ์ของพวกคุณอาจจะไม่ค่อยหวานชื่นมากเท่าที่ควรนัก แต่ปัญหานี้ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่มากนัก เพราะสาเหตุการห่างไกลกันนั้น มักจะมาจากการที่ต่างฝ่ายต่างต้องรับผิดชอบในเรื่องของหน้าที่ของตัวเอง ซึ่งถ้าทั้งสองฝ่ายสามารถจัดการทุกอย่างให้ลงตัว แล้วหันมาให้เวลาเพื่อเติมความสัมพันธ์ให้แก่กัน ส่วนใหญ่ความรักของพวกคุณนั้นก็จะกลับมาหวานชื่นได้เหมือนเคยค่ะ สอง ดวงของคนที่เกิดวันอังคาร สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันอังคารนั้น วันนี้ดวงชีวิตของคุณอาจจะมีเกณฑ์โดนเอาเปรียบ หรือไม่ก็จะมีปัญหากับคนค่อนข้างมาก และปัญหาเหล่านี้มักมีทีท่าที่จะพัฒนากลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ในอนาคตค่ะ ดังนั้นถ้าหากคนที่เกิดวันอังคารกำลังจะเจอปัญหาดังกล่าวแล้วละก็ ขอให้คุณพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งต่างๆเหล่านี้ไว้จะเป็นการดีค่ะ แต่ถ้าหากคุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ก็ขอให้ตัวของคุณรู้จักในเรื่องของการใช้ทักษะการเจรจา หรือการใช้วิธีการพูดเพื่อประนีประนอมเอาไว้ ปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะคลี่คลายได้ในที่สุดค่ะ ส่วนเรื่องของการงาน ดวงทางการงานในวันนี้ของคุณ วันนี้ถ้าเป็นไปได้พยายามรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองเอาไว้ให้ดี เพราะบางทีการทำงานของคุณอาจจะกลายเป็นเป้าในการจับผิดของคนในองค์กร รวมไปถึงถ้าหากมีคนมาขอให้ช่วยอะไร พยายามดูให้ดีๆและให้ความช่วยเหลือเท่าที่จะทำได้ แต่อย่าเอาตัวเองลงไปเกี่ยวข้องมากนัก เพราะนอกจากตัวของคุณอาจจะมีเกณฑ์โดนเอาเปรียบจากเพื่อนร่วมงานแล้ว บางทีถ้าเกิดข้อผิดพลาดหรือมีปัญหาในเรื่องของการทำงานขึ้นมา คุณก็อาจจะเป็นแพ้รับบาปทำให้ต้องคอยแก้ปัญหาต่างๆของคนอื่นร่วมด้วยค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ วันนี้ดวงทางการเงินของคุณอย่าเพิ่งเริ่มต้นทำอะไรที่เป็นโครงการใหม่ๆ หรือลงทุนอะไรที่คุณไม่คุ้นเคยมากนักค่ะ เพราะสุดท้ายคุณอาจจะพบเจอกับปัญหาเรื่องการขาดทุน หรือมีหนี้สินขึ้นมาโดยไม่ทันคาดคิด หรือบางรายก็อาจจะโดนโกงหรือว่าเกิดการหักหลังในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆได้ ดังนั้นช่วงเวลานี้การเก็บเงินเอาไว้กับตัวอาจจะเป็นความปลอดภัยที่ดีที่สุดก็เป็นได้ค่ะ และเรื่องของความรัก ดวงความรักของคนโสดชาววันอังคาร วันนี้ยังไม่ค่อยมีความคืบหน้าในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์มากเท่าไหร่นัก ดังนั้นอาจจะต้องใจเย็นและรอเวลาไปอีกสักพักก่อนก็น่าจะเป็นการดีกว่าค่ะ ส่วนคนมีคู่นั้น ต้องระวังปัญหาความขัดแย้งที่มีที่มาจากปัญหาเก่าๆที่สะสมมานาน ยิ่งบางคู่ที่มีความสัมพันธ์ไม่ดีมาก่อนหน้านี้ ความขัดแย้งที่คุณมีต่อกัน อาจจะกลายเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ความรักของพวกคุณจบเร็วได้มากกว่าที่คุณคิดค่ะ สาม ดวงของคนที่เกิดวันพุธ สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันพุธนั้น วันนี้ในกรณีของคนวันพุธกลางวัน ขอให้คุณพยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองเอาไว้ให้ดี อย่าเอาแต่ตัวเองเป็นใหญ่มากจนเกินไปนัก เพราะสุดท้ายถ้าชีวิตของชาววันพุธกลางวันจะเกิดปัญหาขึ้นมา โดยมากก็มักจะมีสาเหตุมาจากการที่คุณคิดแต่เอาชนะคนอื่นมากจนเกินไป โดยไม่ได้คำนึงถึงความถูกต้องและเหตุผลที่พึงมีค่ะ ส่วนดวงชีวิตของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนั้น วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆค่ะ หรือถ้าชาววันพุธกลางคืนจะทำอะไรแล้วหวังในเรื่องของความสำเร็จเข้ามา ขอให้ตัวของคุณนั้นพยายามมองหามุมใหม่ หรือเสริมความคิดสร้างสรรค์ลงไปในสิ่งที่คุณทำเอาไว้ แล้วสิ่งที่คุณทำนั้นก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือเป็นไปตามที่คุณนั้นคาดหวังเอาไว้ได้ค่ะ ส่วนเรื่องของการงาน สำหรับดวงทางการงานของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน วันนี้ตัวของคุณอาจจะต้องมีอารมณ์เย็นในเรื่องของการทำงานเอาไว้ให้มากค่ะ เพราะบางทีอาจจะเกิดข้อผิดพลาด หรือไม่ก็มีเรื่องไม่ได้ดั่งใจในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้น ยิ่งถ้าคุณต้องทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม ขอให้คนที่เกิดวันพุธกลางวันพยายามเปิดรับความคิดของคนอื่น และมองทุกอย่างด้วยความใจกว้างอย่าเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่มากจนเกินไปนัก เพราะไม่เช่นนั้นก็อาจจะทำให้การทำงานของคุณในวันนี้ นอกจากจะไม่มีความก้าวหน้าแล้ว ยังอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานที่จะส่งผลต่อการทำงานในอนาคตของคุณได้ค่ะ ส่วนดวงทางการงานของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน วันนี้ส่วนใหญ่การทำงานของคุณไม่ค่อยมีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงมากนักค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าหากคนที่เกิดวันพุธกลางคืนต้องการประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานเอาไว้ให้มากๆแล้วละก็ส่วนมากนั้นคุณอาจจะต้องรู้จักปรับตัว และมองทุกอย่างด้วยมุมมองใหม่ๆและอย่าลืมผูกความสัมพันธ์กับคนที่คุณทำงานด้วยเอาไว้ให้มากๆ เพราะบางทีคนเหล่านี้อาจจะเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณในอนาคตได้ค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ สำหรับเรื่องของการเงินในกรณีของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน วันนี้แม้ว่าคุณจะเริ่มมีเกณฑ์ทางการเงินที่ดี โดยเฉพาะจากเรื่องของการลงทุนเข้ามาอยู่บ้าง แต่อย่างไรก็ตามคนที่เกิดวันพุธกลางวันอาจจะต้องศึกษาสิ่งที่ตัวเองทำเอาไว้ให้มากๆ อย่าเอาอารมณ์หรือความโลภเป็นใหญ่มากนัก เพราะถ้าหากวันนี้ดวงทางการเงินของคุณจะเกิดความเสียหายขึ้นมา ส่วนมากแล้วก็มักจะมาจากการที่ชาววันพุธกลางวันมีความโลภหรือทำอะไรที่เกินตัวมากเกินไป โดยไม่คำนึงถึงผลที่ตามมานั่นเองค่ะ ส่วนดวงทางการเงินของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนั้น วันนี้ส่วนใหญ่ถือว่าอยู่ในจุดที่มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินค่อนข้างดีค่ะ ยิ่งถ้าใครกำลังจะทำสัญญาหรือเริ่มลงทุนอะไรใหม่ๆ ส่วนมากมักจะได้รับผลตอบรับที่ดี หรืออาจจะได้พันธมิตรที่ดีเข้ามาช่วยสนับสนุน ส่งผลทำให้ตัวของคุณนั้นได้รับผลตอบแทนที่ดีในเรื่องของการเงินกลับคืนมาค่ะ และเรื่องของความรัก ดวงความรักของคนที่เกิดวันพุธกลางวันในกรณีคนโสด วันนี้ยังไม่ค่อยมีความโดดเด่นมากเท่าไหร่นัก ยังไงก็อาจจะต้องอยู่คนเดียวต่อไป หรือไม่ก็อาจจะต้องรอเวลาที่เหมาะสมกว่านี้ถึงค่อยเริ่มต้นทางความสัมพันธ์ค่ะ ส่วนคนโสดชาววันพุธกลางคืนนั้น อาจจะมีเกณฑ์ได้รับการแนะนำความรักผ่านทางเพื่อนฝูง หรือไม่ก็อาจจะเจอความรักจากการไปทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบหรือว่าสนใจค่ะ มากันที่ดวงความรักของคนมีคู่กันบ้างนะคะ สำหรับในกรณีของคนที่เกิดวันพุธกลางวันนั้น วันนี้คุณและคู่ต้องพยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองเอาไว้ให้ดีค่ะ เพราะบางทีความอยากเอาชนะ หรือการข่มตัวเองเหนือคู่ของตนนั้น อาจจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ความรักของพวกคุณนั้นเกิดความร้าวฉานได้ ส่วนคนมีคู่ชาววันพุธกลางคืนนั้น วันนี้ความสัมพันธ์ของพวกคุณค่อนข้างอยู่ในจุดที่ดี หรือว่าถ้าหากมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ ช่วงเวลานี้ก็อาจจะเป็นเหมือนช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่จะได้เริ่มต้นความรักและความสัมพันธ์กันใหม่ค่ะ ยังไงก็ตามก็ขอให้พวกคุณนั้นหมั่นใส่ใจในความรักของกันและกันให้มาก และความรักของพวกคุณก็จะอยู่ในจุดที่มีความมั่นคงต่อไปได้อีกยาวนานเลยค่ะ สี่ ดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันพฤหัสนั้น วันนี้คนที่เกิดวันพฤหัสอาจจะมีเกณฑ์เจอเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นค่ะ แต่ส่วนมากมักจะเป็นเรื่องที่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของโชคลาภที่ได้มาจากการเดินทาง หรือการพบปะผู้คนในสถานที่ต่างถิ่น ยิ่งเป็นการเดินทางหรือการไปพบกับผู้คนบริเวณทิศตะวันตกเฉียงเหนือนั้นจะยิ่งดีเป็นพิเศษ เพราะว่าเป็นทิศมงคล คนจะให้ความช่วยเหลือ การเจรจาต่างๆก็จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ ส่วนเรื่องของการงาน วันนี้ดวงทางการงานของคนที่เกิดวันพฤหัส ส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยมีอะไรที่ต้องน่าวิตกมากนัก ถ้าตราบใดคุณรู้จักรับผิดชอบในเรื่องของการทำงานได้เป็นอย่างดี และไม่ปล่อยงานเอาไว้ให้มากจนเกินไป จนไม่สามารถทำงานได้ตรงตามเวลากำหนด ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงมากนักค่ะ แถมบางรายเองก็อาจจะได้โชคในเรื่องของการทำงานเข้ามาอย่างกระทันหัน หรือว่าอยู่ๆได้รับมอบหมายรับผิดชอบงานใหม่ๆที่ท้าทายความรู้ความสามารถของคุณ ซึ่งถ้าคุณสามารถจัดการงานตรงจุดนี้ได้เป็นอย่างดีแล้วแล้วก็ ส่วนใหญ่โอกาสที่คุณจะมีความก้าวหน้าจากการทำงานในวันนี้จะมีได้ค่อนข้างสูงค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ สำหรับเรื่องของการเงินในวันนี้ ถือว่ามีความโดดเด่นโดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนต่างๆ แม้ว่าตอนแรกอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการเตรียมตัวหาข้อมูลต่างๆไปบ้าง แต่สุดท้ายผลตอบแทนที่ได้ก็มีเกณฑ์ที่จะทำให้คนที่เกิดวันพฤหัสนั้นสามารถหายเหนื่อยได้เป็นอย่างดีค่ะ ส่วนถ้าใครที่กำลังทำการค้าอยู่นั้น คุณเองก็อาจจะมีเกณฑ์ได้รับโอกาสหรือมองเห็นช่องทางใหม่ๆที่สร้างรายได้เข้ามาด้วยเช่นกันค่ะ ขอแค่เพียงคุณไม่หยุดย่อท้อในการทำสิ่งต่างๆที่รับผิดชอบเอาไว้ แล้วสุดท้ายผลกำไรที่ดีก็จะกลับเข้ามาหาตัวคุณอย่างไม่ทันตั้งตัวค่ะ และเรื่องของความรัก ดวงทางความรักของคนที่เกิดวันพฤหัสในกรณีคนโสด วันนี้คุณอาจจะได้พบเจอความรักเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว หรือไม่คนที่คุณคาดไม่ถึงอาจจะเข้ามาสานความสัมพันธ์กับตัวของคุณได้ค่ะ ส่วนคนมีคู่นั้น อาจจะมีเกณฑ์ได้พบข่าวดีที่เป็นมงคลมาแบบไม่ทันตั้งตัว หรือบางคู่อาจจะมีเรื่องของการตั้งครรภ์เข้ามาก็เป็นได้ ห้า ดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันศุกร์ ดวงชีวิตของคุณโดยรวมวันนี้ หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างมีเกณฑ์ที่คลี่คลาย หรืออาจจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่เคยลงมือทำมาก่อนหน้านี้ได้ค่ะ แถมถ้าชาววันศุกร์เป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นด้วยแล้วล่ะก็ คุณเองก็มักจะได้รับการสนับสนุนและการช่วยเหลือจากบุคคลเหล่านี้ ทำให้สิ่งที่คุณคาดหวังเป็นจริงได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องของการงาน ดวงทางการงานของคนที่เกิดวันศุกร์ วันนี้หลายสิ่งในเรื่องของการทำงานของคนที่เกิดวันศุกร์ ส่วนใหญ่มีเกณฑ์ลงตัวค่อนข้างดีค่ะ และถ้าตราบใดที่คนวันศุกร์มีวินัยในเรื่องของการทำงานที่มากเพียงพอ การทำงานในวันนี้ของคุณก็จะผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคที่มีอยู่ไปได้เป็นอย่างดีค่ะ และยิ่งถ้าชาววันศุกร์คนไหนที่กำลังจะมีโครงการอะไรที่ทำอยู่ตอนนี้ ถ้าหากคุณทำสิ่งที่กำลังรับผิดชอบอยู่ได้อย่างเต็มที่ด้วยแล้วล่ะก็ โอกาสที่คุณจะมีความสำเร็จหรือได้รับความชื่นชมจากงานที่คุณทำนั้นจะมีค่อนข้างมากค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ สำหรับเรื่องการเงินของคนที่เกิดวันศุกร์นั้น ถือว่าอยู่ในจุดที่จะเริ่มหายเหนื่อย เนื่องมาจากคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้รับผลกำไร หรือว่าค่าตอบแทนต่างๆคืนกลับมา โดยมีที่มาจากสิ่งที่คุณเคยทำมาก่อนหน้านี้ค่ะ ยิ่งถ้าชาววันศุกร์คนไหนเป็นคนที่ขยัน และพยายามหาช่องทางในเรื่องของการหาเงินอยู่เสมอๆ โอกาสที่คุณนั้นจะสามารถตั้งตัวหรือเลื่อนฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก็จะมีค่อนข้างมากค่ะ และเรื่องของความรัก ดวงความรักของคนที่เกิดวันศุกร์ในกรณีคนโสด อาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอความรักจากคนเก่าๆ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งค่ะ หรือไม่คนที่คุณเฝ้าคอยก็อาจจะเริ่มมองเห็นคุณค่าในตัวของคุณบ้างแล้วค่ะ ส่วนคนมีคู่นั้น วันนี้ดวงความรักของคุณค่อนข้างไม่ค่อยมีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงมากนัก ยิ่งถ้าต่างฝ่ายต่างรักษาความสัมพันธ์ที่มีต่อกันให้ดี และไม่เอาเรื่องราวต่างๆมาทำให้เกิดปัญหา ความรักของพวกคุณโดยมากก็ยังอยู่ในจุดที่มีความมั่นคง ไม่มีอะไรมาสั่นคลอนทางความรักได้ค่ะ หก ดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ ดวงคนที่เกิดวันเสาร์ดวงโดยทั่วไป ในวันนี้ดวงชีวิตของคุณนั้น ถ้าคนวันเสาร์อยากให้ชีวิตในวันนี้ของคุณราบรื่นไร้ปัญหาที่น่าหงุดหงิดใจแล้วละก็ นอกจากคนที่เกิดวันเสาร์จะต้องมีความใจเย็นในการตัดสินใจเรื่องต่างๆ หรือว่าการใช้ชีวิตแล้วนั้น ตัวของคุณเองก็อาจจะต้องรู้จักในเรื่องของการเปิดใจ และคอยหมั่นรับฟังความคิดหรือความรู้สึกของผู้อื่นเอาไว้ให้ดีค่ะ เพราะในวันนี้ปัญหาต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนั้น ส่วนใหญ่มักจะมีที่มาจากการที่คนวันเสาร์พยายามเอาตัวเองเป็นใหญ่มากจนเกินไป ทำให้คุณนั้นเลือกที่จะปิดใจไม่รับฟังคำแนะนำหรือความคิดเห็นของผู้อื่นนั่นเองค่ะ ส่วนดวงทางการงานของคนที่เกิดวันเสาร์ วันนี้เกณฑ์ทางการงานของคุณ อาจจะมีความวุ่นวายในเรื่องของการทำงานเข้ามาได้อยู่บ้าง ดังนั้นถ้าจะทำอะไรก็ตามพยายามเตรียมพร้อม และจัดลำดับความสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานเอาไว้ให้ดี และทำตามแผนให้ได้ ซึ่งการทำเช่นนี้ก็อาจจะพอทำให้คุณนั้นผ่านพ้นวิกฤตและความวุ่นวายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานที่จะเข้ามาได้อยู่บ้างค่ะ แต่อย่างไรก็ตามถ้าคนที่เกิดวันเสาร์ต้องทำงานร่วมกับคนหมู่มาก ขอให้คุณระวังในเรื่องของการกระทบกระทั่ง หรือการคิดตัดสินใจในการทำสิ่งต่างๆเอาไว้ให้ดีค่ะ เพราะสิ่งเหล่านี้มักจะส่งผลต่อความขัดแย้ง ทั้งในเรื่องของการทะเลาะวิวาท หรือการขัดแย้งในเชิงผลประโยชน์ค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ สำหรับดวงทางการเงินของคนที่เกิดวันเสาร์ วันนี้เกณฑ์ทางการเงินของคุณยังไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่ เพราะอาจจะหมดไปกับค่าใช้จ่ายจุกจิก หรือบางรายอาจจะต้องสำรองจ่ายค่าใช้จ่ายบางอย่างไปก่อน ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อดวงทางการเงินโดยรวมของคุณได้ค่ะ ดังนั้นขอให้คนที่เกิดวันเสาร์พยายามควบคุมในเรื่องการเงินเอาไว้ให้ดีๆ และอย่าประมาทในเรื่องของการใช้เงินมากนัก ยิ่งในรายที่ต้องทำธุรกิจหรือลงทุนในเรื่องต่างๆ คุณควรจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือลองหาความรู้เพิ่มเติมในสิ่งที่คุณทำเอาไว้ให้เยอะๆ อย่างน้อยก็เพื่อป้องกันปัญหาในเรื่องของการเงินที่เกิดขึ้นในอนาคตได้นั่นเองค่ะ และเรื่องของความรัก ดวงความรักของคนโสดชาววันเสาร์ วันนี้ยังพอมีคนรักถูกใจเข้ามาอยู่บ้างค่ะ แต่ส่วนมากในการพบเจอกันอาจจะพบเจอกันผ่านโลกออนไลน์เป็นส่วนใหญ่ อย่างไรก็ดีก็ขอให้คนวันเสาร์พยายามศึกษาคนที่จะเข้ามาในชีวิต ก่อนจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กันเอาไว้ให้ดีกันด้วยนะคะ ส่วนคนมีคู่นั้น วันนี้ดวงทางความรักของพวกคุณ ต้องระวังในเรื่องของปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยปัญหาเล็กน้อย แต่สุดท้ายอาจจะพัฒนากลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ในเวลาต่อมาค่ะ ดังนั้นถ้าหากเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาแล้วละก็ ขอให้ชาววันเสาร์และคู่หมั้นพยายามรู้จักรับฟังและพูดคุยกันด้วยเหตุผลให้มาก อย่าเอาอารมณ์เป็นใหญ่มากจนเกินไปนัก แล้วความรักของพวกคุณก็จะสามารถผ่านปัญหานี้ไปได้ และกลับมามั่นคงกันได้อีกครั้งค่ะ เจ็ด ดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์ สำหรับดวงเด่นๆ ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ เหมือนว่าหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของคุณนั้น จะเริ่มมีการขยับหรือปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้น โดยอะไรที่เคยเป็นปัญหามาก่อนหน้านี้ก็อาจจะได้รับทางออก หรือมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น แถมชาววันอาทิตย์บางรายนั้นยังอาจจะได้โชคผ่านเข้ามาจากเรื่องของการติดต่อประสานงาน หรือว่าการเจรจากับคนรอบด้านได้อีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีการติดต่อสื่อสารบริเวณทิศตะวันตกเฉียงใต้ หรือว่านัดพบเจอกับคนที่มาจากทิศทางดังกล่าวนั้น จะถือว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของโชคเป็นอย่างมากค่ะ เพราะทิศตะวันตกเฉียงใต้นั้นถือว่าเป็นทิศเด่นที่จะช่วยเสริมอำนาจบารมี และส่งผลทำให้คุณมีการเจรจาที่ราบรื่นได้ในวันนี้ค่ะ ส่วนเรื่องของการงาน วันนี้ดวงการงานของคุณ แม้ว่าการทำงานของคนวันอาทิตย์จะยังมีเรื่องหรือมีปัญหาให้คุณต้องจัดการสะสางอยู่บ้างก็ตาม แต่ว่าโดยมากแล้วการทำงานของคุณในวันนี้ก็จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ หรือว่ามีการจัดการกับสิ่งที่เป็นปัญหาได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของข้อขัดแย้งหรือการเจรจาที่ยังหาข้อสรุปไม่ได้ วันนี้ชาววันอาทิตย์อาจจะได้รับข่าวดีจากเรื่องราวดังกล่าวได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากคนที่เกิดวันอาทิตย์อยากจะมีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานเข้ามาแล้วละก็ ตัวของคุณเองนั้นอาจจะต้องเร่งพัฒนาเรื่องความรู้ความสามารถควบคู่กันด้วยนะคะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ดวงทางการเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์นั้น ในวันนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภหรือมีเรื่องของรายได้เล็กน้อยที่เกี่ยวข้องกับงานที่คุณทำเข้ามาอยู่บ้างค่ะ แม้ว่าจะไม่ได้โดดเด่นมากนัก แต่ส่วนมากแล้วดวงทางการเงินของคุณก็ยังถือว่าอยู่ในระดับดีอยู่ค่ะ เว้นแต่ว่าถ้าคุณต้องการในเรื่องของการสร้างความมั่งคั่งในเรื่องของการเงิน วันนี้ขอให้ชาววันอาทิตย์ลองมองหาแผนทางการเงินสำรอง อย่างเช่นการฝากเงินในบัญชีฝากประจำ หรือว่าการลงทุนในเรื่องของกองทุนต่างๆเอาไว้บ้าง สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยเสริมให้คุณมีดวงทางการเงินที่ดีในระยะยาวได้นั่นเองค่ะ และเรื่องของความรัก ดวงความรักของคนโสดชาววันอาทิตย์ มีเกณฑ์ได้พบเจอคนถูกใจเข้ามาจากการไปอยู่ในที่ชุมชน หรืองานนิทรรศการต่างๆ แต่ส่วนใหญ่ความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ได้สานต่อแบบจริงจังมากเท่าไหร่นัก ส่วนคนมีคู่นั้น คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นทางความสัมพันธ์ หรืออาจจะได้รับข่าวที่เป็นมงคลที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวค่ะ และนี่ก็คือการดูดวงประจำวันของคนทั้งเจ็ดวันประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะตรงหรือไม่ตรงยังไงก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ เพราะการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงโดยทั่วไป ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อรับข้อมูลสนุกๆประจำวันและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ